อ้าวก็สวัสดีกันด้วยนะครับ คุณกำลังพบกับผมกับบอย ที เอช Keezer นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Seven Knight กันนะครับ ก็โอเคกลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม Seven Knight ก็ตอนนี้นะครับ Seven Knight ได้มีการอัปเดตใหม่แล้วนะครับ ก็อีเวนต์กิตติเกียร์ได้หายไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เปิดก็ต้องเสียทำใจด้วยนะครับทำใจเสียใจด้วยนะครับ เพราะว่าหมดไปแล้วครับครบสองอาทิตย์ ซึ่งผมก็เปิดไปตัวหนึ่งนะครับโอเคตอนนี้เขาก็กลับมาหน้านี่ครับเทโอเหมือนเดิมนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ หลายๆคนน่าจะรู้ข่าวกันดีนะครับนะครับ ตอนนี้เกมโปเกมอนโกระบาดหนักเลยนะครับ เป็นกระแสเลยครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นข่าวเกี่ยวกับนี่นะครับ เป็นผลกระทบด้านเสียๆของโปเกมอนโกมากกว่าผลดีของโปเกมอนโกนะครับ ก็คือแบบคนโดนรถชนอะไรพวกนี้นะครับ ตกน้ำเฉยอะไรอย่างเงี้ย ก็ผมก็เล่นโปเกมอนโกนะ แต่ว่าผมไม่ได้เดินไปไหนมาไหนนะ ผมก็จะนั่งรถโรงเรียนก็จับนี่แหละครับ ได้หลายตัวเลย อ่า โอเค ผมก็ไม่ได้เดินไปไหนเลย ต้องแบบนั่งรถอย่างเดียวนะครับ โอเค วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวการอัปเดตของเกม Seven Knight ครับ ว่ามีอะไรมาใหม่กันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อ่า นะครับ คุณอาจจะเห็นได้ว่ามันมีตัวละครมาใหม่ใช่ไหมครับ นี่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า นี่ครับ คิตตี้เกียร์หายไปแล้ว ก็จะมีตัวตัวมาใหม่นะครับ นี่ครับ เป็นทุกตัวผู้หญิงนะครับ ตาตาเฉียวนะครับ ตาเฉียว อยู่ในหมวดนี่นะครับ หมวดทวีปไอชา หมวดเซเว่น เอ๊ะ หมวดนักรบสามก๊กนะครับ นี่เลยนะครับ ตา เฉียวนะครับ
You are wimpier than me?
น่าจะเป็นน้องของเตี่ยวเซียนนะครับ เขาเขาบอกอยู่ครับ ข้อมูล
Am I not attractive to you?
เป็นแบบประวัติเขาคือแบบ
Of course not.
อะไรนะ มีความงาม
You are wimpier than me?
อะไรนี่แหละ มีความงาม แต่ว่าชอบการ มีแบบมีความค่อนข้างห้าวนะครับ ห้าว ส่วนพี่สาวของเขาก็มีความเรียบร้อยนะครับ ก็ทำให้พี่สาวปวดหัวนะครับ
You are wimpier than me?
เพราะว่ามีความห้าว โอเคนะครับ ก็โอเค เราจะไปดูในหกดาวกันเลยนะครับ เป็นตัวโจมตีเวทนะครับ ตัวโจมตีเวทนะครับ โอเคครับ เรามาดูเลยนะครับ skill skill แรกนะครับ ผลิตออก ผลิตดอกออกผลนะครับ ก็คือสร้างความเสียหายทางกายภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทให้แก่ศัตรูสามตัวจำนวนสองครั้งและมีผลทะลุ buff นะครับ ก็คล้ายๆเหมือนกับ อ่า โจมตีสามตัว แล้วก็มีนี่นะครับ โจมตีสองครั้งก็เหมือนนี่เลยนะครับ เหมือนกีพลังเลย แล้วก็มีผลทะลุ buff ด้วยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ skill นี้ครับ ผีเสื้อมิตรนิมิตนะครับ ขจัด buff ที่อยู่กับศัตรูออกไปหมดนะครับ ก็หรือเรียกง่ายๆว่าแบบสมมติศัตรูมี buff อะไรก็ขจัดออกหมดเลยนะครับ ยกเว้นต้าน buff นะครับ ก็เหมือน S นั่นแหละครับ เหมือน skill S นี่นะครับ แค่มันเป็น buff นะครับ buff ขจัดออกไปอะไร ไม่ได้ทำ damage อะไรทั้งสิ้นนะครับ ขอบอกไว้ก่อนเลย ต่อไปนะครับ passive นะครับ passive ให้อัศวินทั้งหมดได้รับ buff ต้านการโจมตีห้าเป้าหมายสาม turn และทำให้ตัวเองได้รับการต้านทานความเสียหายทั้งหมดสามครั้งครับ ก็คืออันแรกนะครับน่าจะเป็นแบบต้านแบบสมมติฝั่งศัตรูโจมตีแบบ skill ห้าเป้าหมายนะครับ มันก็จะป้องกันได้ แล้วทำให้ตัวเองได้รับต้านความเสียหายสามครั้งนะครับ ก็เหมือนวีโร่บาเรียนั่นแหละครับสามครั้ง โอเค เรามาดูเลยนะครับ ปกตินะครับโจมตี attack อะไร นี่นะครับ ไม่รู้เสียงเกมดังหรือเปล่าขออภัยด้วย นี่ critical ครับ ต่อไปครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโจมตีนี่ครับ ผลิตออกผลออกดอกอะไรเนี่ยครับ อ่าเขาดูแบบธรรมดางั้นนะครับ อ่าโอเคครับ ต่อไปนะครับ
It's just a dream.
เป็น buff นะครับ อ่า ให้ฝั่งศัตรูขจัดออกไปหมดเลยครับ buff ก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่แบบเซิร์ฟเกาหลีมันจะอยู่ในด่านที่สิบของซุนหงอคงนะครับ
You are wimpier than me?
ส่วนเซิร์ฟไทยยังไม่ยังไม่ได้มานะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ถามว่าน่าใช้ไหมผมว่าปานกลาง เพราะว่าผมมีตัวโหดกว่านี้นะครับ ซึ่งก็คืออัศวินธรรมดา เอ้ย อัศวินพิเศษนั่นแหละครับ น่าใช้กว่า โอเคครับ ต่อไปสิ่งอัปเดตมาใหม่ที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับ นั่นก็คือความสัมพันธ์นะครับ ตารางความสัมพันธ์มาแล้วนะครับ หลายคนอาจจะรอคอยกันเลย ผมก็รอนะ แต่ก็มาแล้ว ก็คือจะทำให้รู้ว่าใครเป็นยังไงครับ แต่ละตัวนะครับ แต่ไม่รู้ประวัตินะครับ แค่รู้ว่าใครเป็นความสัมพันธ์กับใครอะไรอย่างเงี้ย เป็นพี่น้องเป็นอาจารย์อะไรพวกนี้ครับ อ่าเนี่ยจะมีทั้งสี่จักรพรรดิ Seven Knight อดีตสี่จักรพรรดิอะไรพวกนี้นะครับ หลายอย่างเลย ใครอยากรู้ว่าเขาความสัมพันธ์กับใครบ้าง ก็มาดูกันได้ครับ เช่นนะครับ ตัวอย่างเช่น เจฟกับสไปซ์เป็นพันธมิตร แต่เป็นศัตรูกับเดลโลนทั้งสองคนเลยนะครับ อ่า คิดกับเดลรูดี้เป็นเพื่อนกัน แต่ว่าเป็นศัตรูกับเดลโลนะครับ อ่า เดลโลนมีร่วมมือชั่วคราวกับสี่จักรพรรดินะครับ อ่า ประมาณพวกนี้นั่นแหละครับ หลายอย่างเลย มีให้ดูหลายแบบเลย แต่เป็น monster กากๆมีทุกตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะตัวเล็กตัวน้อยมีหมดเลย ยกเว้น อ่า เป็นอัศวิน ยกเว้นอัศวินนี่นะครับ อัศวินอื่นๆนะครับ ไม่ ไม่เกี่ยวนะครับ บางตัวก็อาจจะยังไม่มีนะครับ บางตัวอาจจะยังไม่มีนะครับ บางตัวก็มีแล้ว อ่า โอเคนะครับ ก็อัปเดตครั้งนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
Test your strength here.
ทดสอบ ก็นี่ครับ ครั้งแรกของผมเลย ได้อันดับที่หนึ่งแล้วก็ได้ล้าน ล้านเจ็ดแสนครับ ซึ่งได้เยอะกว่าครั้งอื่นๆหลายเท่าเลยนะครับ นี่ครับ ตีได้คน คนที่หนึ่งของกิลเลย อ่า จริงดีครับ ไม่เคยได้มาก่อนครับ ก็โอเค จบดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวของผมครับว่าพัฒนาไปถึงไหนกันแล้ว นี่ครับกีพลังผมเวลสามหกแล้วนะครับอ่าแล้วก็เซอินนะครับเซอินผมก็ ใส่จุดอ่อนไปเยอะนะครับเพราะว่าเอาไว้ตีมังกรกับตีปราสาทได้เก่งมาก ส่วนพีดัมผมว่ากากมากนะครับผมถอดของออกไปเลยครับก่อนเชื่อใจนะครับตอนนี้ไม่เชื่อใจเลยนะครับถอดออกไปเลย ลิปโป้ครับผมว่ามีแล้วนี่ครับได้จาก อะไรนะกิจกรรมฉลองเจ็ด เจ็ด เค อะไรนี่แหละ จำไม่ได้เหมือนกันนะครับซึ่งมันมีใบเลือกสี่จักรพรรดินะครับรวมลิปโป้ด้วยนะผมก็เลือกลิปโป้แน่นอนครับซึ่งตอนนั้นนะครับซุนหงอคงเพิ่งรีเมคใหม่มาเลยนะครับซึ่งมันโหดมาก ลิปโป้เดี๋ยวนี้ไม่มีใครเขาใช้กันแล้วครับเอ็ดก็ คงประพันเหมือนเดิมนะครับ ก็คือคนใช้เหมือนเดิมมาแหละอ่าใช้เยอะที่สุดในระดับที่หนึ่งของตำนานนะครับระดับตำนานอารีนานะครับ นี่ผมไปซื้อ costume มาใหม่นะครับซื้อมานานแล้วแหละไม่ได้ไม่ได้ เพิ่งไม่ได้เพิ่งซื้อหรอกครับ แล้วก็สไปซ์นะครับสไปซ์ ไว้กันสถานะเฉยๆครับไอรีนก็ใช้เล่นด่านนะครับ เดี๋ยวโรนก็ใช้ทุกทุกอย่างเลยครับผมใช้ตัวนี้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าทำอะไรก็ใช้คิสก็เพิ่งได้มานี่แหละครับ อ่าจากสัปดาห์นะครับ ก็เริ่มจะ อัพให้มันโหดขึ้นนะครับอะไรเห็นบางคนเขาบอกว่ามันกากบางคนก็บอกว่าเก่งนะครับ ซึ่งผมว่ามันเก่งนะเออเก่งใช้ได้ อ่านี่ครับกิจเกียร์ที่ผมเปิดได้นะครับได้แจมนะครับเอาไว้ตีมังกรโดยเฉพาะเลยนะครับตัวนี้เน้นเลยครับมังกรกับปราสาทดีที่สุดละ ก็โอเคตอนแรกกะ อยากได้ใครกับโซแบดกาย แต่ดันไม่ได้นะครับได้แจมไม่เป็นไร ตัวนี้ก็ได้นะครับอยากได้ตัวผู้ชายมากกว่าครับมันเก่งไง โซแบดกายเก่ง ตัวอื่นๆนะครับ ส่วนเบสบูผมก็เปิดได้ซูบากินะครับ ขี้เกียจอัพนะครับ นี่ครับตัวของผม อ่าก็ไม่มีอะไรมากนะครับหลายคนก็มีกันแล้วแหละผมผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีกันหมดแล้วแหละบางคนก็ยังไม่มีไม่เป็นไรนะครับ โอเคก็วันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับอาจจะถ่ายคลิปนี้หน่อยนะครับอาจจะไม่ได้ลงมานานนะ ไม่ได้ลงมานานนะครับเพราะว่านะครับ การบ้านมันเยอะงานเยอะนะครับไม่มีเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็โอเคหยุดวันแม่ปีนี้นะครับอย่าลืมนะครับกตัญญูต่อพ่อแม่ด้วยนะครับ อ่าก็ช่วยเหลือพ่อแม่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็อ่ะ คุณก็สามารถไปเที่ยวพ่อแม่ได้นะครับ โอเคครับไม่มีอะไรจะพูดมากครับโอเคผมก็ขอลาไปก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับแล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่พูดผิดบางท่อนนะครับ